มันหลวมลงไหมกางเกง เวลาเราใส่เราต้องรู้สิพี่
หลวมมากแล้วชุดบางชุดที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วเราอยากใส่ให้สามีเราดูอะไรเงี้ย
นี่
ค่ะ
เฮ้ยมันเริ่มรูดซิปได้ระดับหนึ่ง มันรูดได้แต่แบบยังอึดอัดนิดนึงอะไรรู้สึกมีความหวัง
สุอะคือเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก
พี่สุกินไปแล้วเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอะเมื่อไหร่พี่
พี่ประมาณ2 วีค
หรอ
2 วีคพี่แบบไม่ชั่งน้ำหนักเลยปกติพี่จะซีเรียสมากแล้วชั่งน้ำหนักตัวเองแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เหมือนแบบเฮ้ยลุ้นอะมี
อะไร
ลุ้น
การลุ้น
พี่สุแล้วเวลาบอกว่ากินไปแล้วเนี่ยทานข้าวอะไรได้ปกติไหมคะ
ปกติเลยค่ะคือพี่เนี่ยพี่ไม่ได้แบบ ลงแบบไม่ใช่แบบว่าหัวภาพนะ
ค่ะ
แต่ชุดเก่าๆพี่สามารถใส่ได้ก็เห็นไหมชุดเนี้ยพี่ซื้อมาจนแมงสาบมันเยี่ยวใส่แล้วเหม็นแล้ว จริงๆแล้วพี่วันหนึ่งพี่ใส่ได้เนี่ยพี่ happy นะพี่ happy
หนูเห็นภาพเลยแมลงสาบเยี่ยวใส่ชุดเนี่ยหนูเห็นภาพเลยไม่แต่ว่าทานยังไงอะคะ
นะ พี่ happy มาก
พี่สุ
ตัวเนี้ย
ก็
โอกินยากไหม
พี่กินก่อนที่จะกินอาหาร15 นาทีนะคะ
ค่ะ
มื้อไหนคะมื้อไหนก็ได้
แล้วก็ จริงๆมื้อไหนก็ได้แต่อย่างพี่กินมื้อเช้าเลย
อ๋อมื้อเช้าเลย
ก็คือวันละมื้อ
ตื่นเช้ามากิน
ก่อน
ใช่
เลย
อาหารวันละมื้อ
ใช่ค่ะพี่กินมื้อเช้าเลยแต่ใครจะกินเป็นมื้อเที่ยงก็ได้นะ
ค่ะ
อ่า
แล้วแต่หรือจะมื้อเย็นก็ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่
แต่พี่บุ๋มอะเขากินอย่างนี้เขาบอกว่าเขาตื่นมาเขากินใช่ไหมเสร็จแล้วตอนที่เขาจะจัดหนัก มื้อจัดหนักอีกสักมื้อเขากินนี่ก่อน15 นาที
อ๋อก็ได้เหมือนกัน
ก็กินก่อนได้ค่ะ
ใช่
สมมุติวันนี้ก็กินได้2มื้อได้
ใช่เพราะว่ามันเป็นสารสกัดธรรมชาติ
แต่มื้อเย็นน่ะดีมากมันสะสม
แล้วอย่างนี้เวลาเราทานแล้วมันจะมีทำให้เราขับถ่ายหรือมีอาการอะไรยังไงไหมคะ
พี่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายมากมีปัญหาเรื่องขับถ่ายมากพอพี่กินใน Phyteney ไปนะ
ค่ะ
เชื่อไหมพี่ถ่ายทุกวันพอถ่าย
แล้วถ่ายแบบว่าปรึ๊ดอย่างนี้เลยไหมพี่
ไม่มันไม่ใช่แบบเป็นน้ำโจ๊กจ้านะแต่ถ่ายสบาย
ค่ะ
ถ่ายสบายเรารู้เลยว่า
ปวดบิดไหมปวดบิดไหมปวดบิด
ไม่มีบิดไม่มีอะไรเลยเหมือนเราแบบว่า
ถ่ายปกติ
เหมือนเวลาที่เราแบบถ่ายสบายๆไงไม่ใช่แบบถ่ายท้องนะ
ฮะ ไม่ใช่อย่างนั้น
มีความรู้สึกแบบสบายมากแล้วก็แบบไม่รู้สึกว่ามันบิดมามวนท้องหรืออะไร
ค่ะ
เพราะว่ากาวเนี่ย5
เลย
วันถ่ายที
อุ้ย
เฮ้ย
จริง
ท้องผูกกับเรา
หนูต้องกินเลยนะ
นี่ไงหนูกำลังสนใจเลยเนี่ย
นี่
แม่ทำงานเยอะขนาดนี้แม่เอาเวลาที่ไหนมาดูแลตัวเอง
ก่อนช่วงโควิดเนาะพี่ก็ทำงานนะก็จะเจออย่างว่าจะเป็นเจ้าบุ๋มของเราน้องบุ๋มนะคะหรือว่าเจ้ของพี่ก็คือคุณสุนารีอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่สุเนี่ยเราเจอบ่อยมากที่พี่สุแนะนำพี่ตักมาก็คือ
ค่ะ ค่ะ ทานยังไงเนี่ยตักทานยังไง
เจ๊สมมติว่าเจ๊ทานข้าวอ่ะสองมื้อเช้าเย็นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก่อนทานข้าวเจ๊ใส่ปากไปเลย1 เม็ด
โอ้เหรอ
ก่อนมื้ออาหารแค่นั้นเองตอนเช้ามาใส่ปากเลย1
เออ
เม็ดแล้วก็ทานข้าวเช้าหรือจะเป็นมื้อเย็นใส่ปากไปเลย1
อืม
เม็ดก่อนทานอาหารเย็นแต่ก็เจ๊ทานเช้ากลางวันเย็นก็นั่นแหละ
อืม สามมื้อเลยแล้วแต่ว่าจะอยากให้บล็อกแค่ไหนอืม
สามมื้อก็ใส่ไปเลย แต่เราก็ควรทานใส่เข้าปากไปก่อนนะ1 เม็ดก่อนทานอาหาร
ค่ะ
อ๋อ
ง่ายๆใช้ชีวิตง่ายเลยพี่อยากจะบอกทุกคนว่าพี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่เอาอะไรที่เข้าปากเนี่ยยากมาก
อืม
อะไรที่เป็นเกี่ยวกับกินเนี่ยพี่จะยากมาก
ไม่ชอบทานอะไรที่มันแบบ
พี่ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติพี่ไม่กินอันนี้เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยพี่ถึงบอกโอ้มั่นใจอะไรเงี้ยแหมระดับดร.บุ๋ม
นี่
อืม
ใช่ไหมไม่ดีจริง
confirm มาแล้ว
ไม่ดีจริงนางไม่กล้ามายืนยันหรอก
อ่ะแล้วแม่ทานมานานแค่ไหนมันถึงได้กลับมาหุ่นดีเหมือนเดิม
ก็คือก่อนโควิด นะพี่ลองมาก่อนโควิดเลยโชคดี
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก่อนโควิดให้พี่แย่เลยนะเพราะช่วงโควิดนี่นอนหมอนแตกเลยนะลูกโอ้โหที่นอนเนี่ยเป็นรูปตัวพี่เลยอ่ะนอนดูซีรีส์กินแล้วก็นอนอะไรอย่างงี้
ผู้ชายทานได้ไหม Phyteney
ได้หมดเลยหนูก็จับผัวหนูทานด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าวัยรุ่นก็กินได้หมดเลยนะจ๊ะผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดเลยและที่สำคัญมีอย.มี
อ่า อ๋อ ค่ะ
GMP นะคะ
อืม
พี่ก็ได้ Phyteney นะคะ Triple S ซึ่งจริงๆตอบโจทย์พี่บอกได้เลยว่าพี่ใช้จริงตัวช่วยที่ช่วย
ค่ะ
burn ช่วย ทำให้เราแบบ เรากินปกติได้แต่ว่ามันช่วยสกัด
ค่ะ เออ
ช่วย burn ไขมันทั้งเก่าและใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กินง่ายด้วยนะคะ
อืม อืม
จริงๆแล้วด้วยวัยของพี่เนี่ย
ระบบเผาผลาญมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนสาวๆเนาะ
เรา ใช่ระบบเผาผลาญไม่ดีแล้วนะพี่ปุ้ยแล้ว
กินนิดๆหน่อยๆก็แบบเพละแล้วอย่างเงี้ยอืม
ใช่ แต่เรายังมีเอว
ค่ะ
ยังแบบใส่ชุดเก่าๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นชุดเก่าแต่สุก็
ค่ะ
อา
ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ
ดูสิ
้
ซึ่งเราก็แบบ happy แล้วนะ happy แล้ว
ค่ะ ค่ะทานตอนไหนคะไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
หนูกิน หนูกินตอนก่อนอาหารเช้า15 นาที
ค่ะ
หรือว่าตอนไหนที่เราจะจัดมื้อหนักๆก็กินก่อน15 นาทีได้
อืมอืม ค่ะค่ะ
หรือตอนที่จะมีออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็กินมันจะโอ้มันจะช่วย
ค่ะ
burn มาก
ค่ะ
อืม
มีอย.ไหมคะ
มีอย.
อ่า
เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ
อันนี้มั่นใจได้
สำหรับตัวพี่เองพี่กินแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ happy มาก
เออ
เพราะว่า คือด้วยวัยของเราเนาะบางทีเราก็หาแล้วก็ลองอะไรมาเยอะแยะ
อ๋อ
แล้วพอมันได้ผลเรารู้สึก happy
ทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหมคะ
ทุกเพศทุกวัยนะคะ
อืม
เพราะว่าโดยเฉพาะ
ค่ะ
นี่
คนที่ไม่ค่อยมีเวลา
เออ
ออกกำลังกายอ่ะก็อยากจะเชียร์ให้ลองทานดู
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ
ค่ะ